ผมกำลังจะแข่งบอลกับปาล์มวาทะลูกหนังแบบ1ต่อ1นะครับ บอกเลยครับว่างานนี้เราเตรียมสู้สุดใจครับ1ต่อ1นี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ต้องใช้พละกำลังแล้วก็ความฟิตเยอะพอสมควร คือมันจะเล่นบอลทั้งสนาม1ต่อ1คือมันจะใช้พื้นที่เต็มสนาม และการเล่นบอล1ต่อ1นั่นแปลว่าระยะทางในการวิ่งนะครับจากโกฝั่งหนึ่งไปถึงโกอีกฝั่งหนึ่งด้วยตัวคนเดียวเนี่ยคือ ใช้แรงเยอะมากใช้พละกำลังเยอะมากนะผมความฟิตเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะ ก็จะเป็นการแข่ง Idol Champion แบบ1ต่อ1เป็นงานบอลที่ปืน RPG เขาจัดนะครับ ก็จะรวม influ คนดังจากหลากหลายวงการมาแข่งขันกันในศึกนี้ครับเราต้องบอกว่าจากที่ผมดูรายชื่อนะ แต่ละคนเขาก็ฝีมือดีๆ ทักษะดีๆด้วยกันทั้งนั้นนะ อันนี้เดี๋ยวผมขึ้นรายชื่อให้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นรายชื่อคนที่เตะนะครับ ซึ่งก็มีการประกาศคู่ประกบคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เหมือนกับเป็นการสุ่มนะเขาจับฉลากมานะครับ แต่ละคนก็ถือว่าแล้วแต่ดวงแล้วกันนะ <laughs> ที่ใครได้เจอใครนะ การแข่งขันแบบ1ต่อ1เนี่ยโอ้โหเขาแบ่งเป็นหลายรอบเลยนะ แบบจริงจังมากนะ เริ่มตั้งแต่วันที่4ครับ แล้วก็ไปจบคู่ชิงเลยนะครับ วันที่ 22 กุมภาครับ บอกเลยครับว่างานนี้โคตรเข้มข้น การแข่งขันก็จะแข่งขันทุกวันเสาร์นะครับ มีไลฟ์สดให้ดูด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์แต่ละคู่นะครับว่าใครเจอกับใคร และผมให้น้ำหนักไปทางใครบ้างครับ คู่แรกเลยผมน่าจะเป็นคู่เปิดงานเลยมั้งเนี่ย ปืน RPG พบกับภูโตซ่าครับสองคนนี้ก็ในทีม Idol League ของเนสนะครับอยู่ทีมเดียวกันด้วยนะ ปืนตำแหน่งกองหน้านะครับ ส่วนภูโตก็จะเป็นตำแหน่งกองหลัง ผมว่าคู่นี้เดือดอยู่นะ เดือดอยู่นะภูโตอ่ะเป็นกองหลังแต่ว่าทักษะดีเก่งแล้วก็ยิงหนักนะครับ จุดเด่นของภูโตผมมองว่าเรื่องยิงไกลอ่ะทำได้ดีนะครับภูโตไม่จำเป็นจะต้องเลี้ยงกินแดนไปเยอะถ้าเกิดว่าแต่งหาเหลี่ยมเข้าเท้าขวาแล้วมีเหลี่ยมยิงอ่ะภูโตสามารถยิงไกลได้เลยแล้วแม่งยิงดีด้วยยิงหนักด้วยนะภูโตตีหนักมากนะครับส่วนปืนทักษะดีเลี้ยงบอลดีนะครับจริงๆแล้วในทีมไอดอลลีกมันก็ควรที่จะเฉิดฉายกว่านี้นะแต่ประเด็นคือมันชอบเบี้ยวซ้อมนะปืนนะ <laughs> เวลาลงกลุ่ม จะซ้อมจะซ้อมผมติดงานจะซ้อมจะซ้อมมันบอกว่าจะมาแล้วมันก็หายไปเลยนะปืน RPG นะแต่จริงๆทักษะดีนะผมทักษะดีเล่นเก่งอยู่นะครับสูสีสูสีแต่ว่าคู่นี้เนี่ยผมจะให้น้ำหนักไปที่พลูโตนะครับทำไมถึงให้น้ำหนักไปที่พลูโตเพราะว่าพลูโตมันอายุน้อยกว่าหนุ่มกว่านะครับผมให้ความได้เปรียบเรื่องความฟิตนะครับแต่เรื่องอื่นๆเรื่องทักษะอะไรก็ดูแล้วมีความใกล้เคียงสูสีกันนะครับคู่ต่อมาก้องละเมอกับดีเจเจฟนะครับผมอันนี้จริงๆไม่เคยเห็นทั้งคู่เล่นบอลนะไม่รู้ว่าจะเชียร์ใครเหมือนกันนะถ้าจะให้เชียร์ก้องละเมอแล้วกันนะเป็นอดีตคู่ชกเก่าของผมใน Idol Fight ด้วยนะครับผมชกเก่งมากนะผมนี่โดนชกยับเลย <laughs> ให้น้ำหนักไปทนที่เราเคยเห็นฝีไม้ลายมือด้านทักษะการกีฬาแล้วกันนะไม่เคยเห็นเล่นบอลแต่เดาว่าคงเล่นดีนะประมาณนั้นคู่ต่อมาโอมาละซิ่งกับฟลุกนะครับโอมาละซิ่งอยู่ทีมเดียวกับผมใน Idol League ด้วยถ้าพูดถึง1ต่อ1ผมมองว่าพี่โอเป็นคนที่มีความได้เปรียบในการแข่ง1ต่อ1มากไม่ว่าจะเจอใครเพราะเขาเร็วมากนะคือถ้าเขาแต่ง หนีไปได้นะครับแล้วกระชากเอาแบบกระชากง่ายๆกระชากให้เห็นเลยเนี่ยแล้วยิ่งมีพื้นที่เยอะๆเนี่ยเขาแต่งยาวๆกระชากยาวๆแล้วตามไปเก็บบอลได้ทันเนี่ยเท่ากับว่าเขาก็จะมีโอกาสสร้างสรรค์ประตูมีโอกาสในการยิงเรื่อยๆเนื้อผมส่วนเข้าไม่เข้าก็แล้วแต่จังหวะอีกทีนึงนะครับผมว่าโกจะเซฟได้ดีแค่ไหนแล้วตัวพี่โอเนี่ยจะยิงได้คมแค่ไหนนะอ่ะอันนี้ก็เชียร์คนรู้จักแล้วกันนะผมให้น้ำหนักไปที่ทางโอมาลซิ่งนะส่วนฟุกไม่ต้องน้อยใจที่ผมไม่ได้เชียร์คุณว่าผมยังไม่เคยเห็นฝีมือของคุณนะนาโบสกับโบโซโอ้โหอันนี้บอกเลยว่าน่าจะไปทางสาย entertain นะครับผมคือไซส์ยักษ์ทั้งคู่อ่ะตัวแบบไซส์จัมโบ้นะผมไม่แน่ใจว่า2คนนี้เขาปกติเขาซ้อมบอลบ่อยหรือเปล่าแต่ถ้าดูนะโบโซ่เขาตัวใหญ่มากนะครับนาโบสก็จะดูเพรียวกว่าถูกไหมอันนี้เชียร์ไปทางนาโบสแล้วกันถ้าพูดถึง2คนนี้เนี่ยถามว่าใครช้ากว่าผมว่าโบโซ่ช้ากว่าอยู่แล้วแหละ <laughs> ถ้าโบโซ่ช้ากว่าใช่ไหมนาโบสก็น่าจะเรียกว่าไงอาจจะมีจังหวะเลี้ยงอาจจะมีจังหวะพาบอลแล้วก็เข้าไปยิงประตูได้อะไรแบบนี้นะส่วนโบโซ่เนี่ยคือช้าแล้วผมว่าอาจจะเหนื่อยได้เร็วอาจจะเหนื่อยได้ง่ายกว่านาโบสด้วยมั้งนะคือผมเอียงไปทางนาโบสว่าแบบผอมเพรียวกว่าแล้วก็น่าจะมีความฟิตกว่านะเดาว่าอย่างนั้นนะต่อมาจัสมีโอกับอะไรวะเนี่ย พีสุน้ำมาล้าวคืออะไรวะ <laughs> อ่านชื่อช่องเขาไม่ออกเดายากว่ะจัสมีโอจากที่เห็นแวบๆนะครับผมก็ดูแล้วโอเคมีทักษะดีเหมือนกันนะครับผมก็เดายากขอข้ามไปแล้วกัน <laughs> เดายากไม่เคยเห็นคู่นี้เขาแบบเล่นบอลกันผมไม่ค่อยมีข้อมูลกับคู่นี้นะเกี่ยวกับเรื่องการเล่นบอลของเขานะ GG Enjoy กับโจ๊กไอศครีมโอ้โหโจ๊กไอศครีมกับ GG Enjoy อันนี้ผมให้น้ำหนักไปทางพี่ก๊อฟ GG Enjoy ว่ะผมว่าเขาน่าจะได้เปรียบตรงที่คือเขาน่าจะไปแข่งพร้อมกับลูกเท่ากับว่าตัวเขากับลูกเนี่ยแก๊ปอะจะสลับกันเล่นแล้วก็สลับเป็นโกได้ซึ่งไม่ผิดกติกานะเพราะว่าในช่องนี้เขามี2คนไงเขาก็สามารถที่จะเอา influ ของเขาเนี่ยไปสามารถเล่นได้นะครับแล้วพอเล่น2คนความได้เปรียบคือความฟิตพละกำลังเนี่ยครับมันสามารถสับกันเล่นสับกันพักได้ถูกไหมใครเหนื่อยเป็นโกนะครับพักเสร็จไปเล่นต่ออะไรเงี้ยนะผมสลับเป็นโกสลับเป็นผู้เล่นนะแล้วแก๊ปเนี่ยจากที่ซ้อมบอลด้วยกันนะครับทักษะดีนะครับแล้วก็มีความเร็วประมาณหนึ่งด้วยนะพี่โจไอศครีมไม่เคยเห็นเขาเล่นบอลนะครับผมแต่ผมเอียงไปทางพี่ก๊อฟอะอย่างที่บอกว่าถ้าร่วมช่วยกันแข่ง2คน ได้เปรียบมหาศาลนะครับไหนจะเรื่องของการเนี่ยความเข้าใจกันในการที่โกเซฟได้โกออกบอลเร็วโกเซฟได้แล้วโกโยนบอลไปในตำแหน่งที่ได้เปรียบอะไรเงี้ยความเข้าขาความรู้ใจของผู้เล่น2คนนะครับผมยังไงก็มีความได้เปรียบลืมบอกไปสำหรับกติกาครั้งนี้เนี่ยแข่ง1ต่อ1ก็จริงอยู่แต่ว่าทางปืนเนี่ยครับเขาจะมีโกให้อยู่แล้วนะครับซึ่งโกจากที่ถามเนี่ยก็เป็นโกที่เป็นงานนะครับผมไม่ได้เป็นโกแบบสายฮานะครับเป็นโกที่แบบมีความสามารถในการเซฟบอลอะไรอย่างนี้นะเป็นโกส่วนกลางของปืนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผู้เล่นคนไหนจะหาโกไปเองก็สามารถทำได้นะครับผู้เข้าแข่งคนไหนก็ตามแต่ถ้ามีผู้รักษาประตูไปเองนะครับผู้รักษาประตูเหนียวๆผู้รักษาประตูที่ซ้อมด้วยกันมีความรู้ใจนะจะมีความได้เปรียบในการแข่งมหาศาลนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าโกที่ซ้อมด้วยกันเนี่ยพอเขารับบอลเสร็จปุ๊บสามารถออกบอลได้เลยพอรับบอลเสร็จปุ๊บ รู้นะครับว่าผู้เล่นเนี่ยจะวิ่งไปขอบอลทางไหน รู้ว่าผู้เล่นเนี่ยจะมีการหาตำแหน่งที่ว่ายังไง ตัวโกกับผู้เล่นที่มีความเข้าใจในการซ้อมกันมาแล้วเนี่ยสามารถออกบอลเร็ว สามารถออกบอลไปในพื้นที่ที่ได้เปรียบได้นะครับมันจะมีความได้เปรียบในการแข่งขันมหาศาลเลยนะส่วนโกส่วนกลางของปืนเนี่ยผมว่าเขาเหนียวแหละแต่ครั้นี้ ความเข้าใจกันในการออกบอลเร็ว ความเข้าใจกันในการโยนบอลไปในพื้นที่ว่างให้ผู้เล่นสามารถเล่นต่อได้ง่ายอะไรเงี้ยนะครับผมว่ามันก็จะไม่ได้มีความเข้าขารู้ใจกันกับคนที่เอาโกมาเองอยู่แล้วนะครับใครที่มาเป็นทีมยังไงก็ได้เปรียบกว่านะคู่ต่อมาณัฐวิทย์กับแฝดสยองแฝดสยองเขาเป็นแฝดใช่ไหมแล้วก็น่าจะมาแข่งคู่กันอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นอย่างที่บอกไปว่าใครมาคู่กันผมว่าได้เปรียบ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนเล่นหรือใครเป็นโกแต่ผมว่าน่าจะสลับกันเล่นเรื่อยๆแหละนะใช่ไหมสลับแฝดคู่นี้เดี๋ยวก็คงสลับออกมาเล่นนะครับสลับไปเป็นโกนะครับผมสลับกันนะส่วนณัฐวิทย์นะครับผมไม่เคยเห็นณัฐวิทย์เล่นบอลนะตอนที่ต่อยไอดอลไฟท์ต่อยมวยก็ถือว่าทักษะดีนะครับไม่เคยเห็นนัทเล่นบอล เพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์ง่ายๆผมใครมาเป็นทีมผมว่าคนนั้นได้เปรียบผมให้น้ำหนักไปที่ทางแฝดสยองก่อนก็แล้วกันนะคู่นี้นะคู่ต่อมาบอสแนนแฟมิลี่นะครับกับติ๊บตระกูลมวยนะครับผมเจอกันเองอีกแล้วนะครับสำหรับบอสแนนจริงๆเก่งนะเป็นกองหน้าที่ยิงคมทักษะดีเลี้ยงกินตัวดีเลยนะครับผมเสียดายเหมือนกันที่ในการแข่งไอดอลลีกไม่มีประตูนะครับผมสงสัยเก่งไปไหนวะ สงสัยเกรงไปนิดนึงเนี่ยผมทำให้ประสิทธิภาพในการยิงลดน้อยถอยลงไปนะส่วนพี่ติ๊บตระกูลมวยตัวเขาอ่ะจะเป็นโกนะครับส่วนผู้เล่นเนี่ยพี่ติ๊บก็น่าจะหาผู้เล่นมานะครับผมว่าคู่นี้สูสีนะแต่ก็จะเอียงไปที่พี่ติ๊บนะครับไม่รู้ว่าพี่ติ๊บจะเอาใครมาแข่งมาเป็นผู้เล่นนะครับแต่คือถ้าใครมาเป็นทีมมาเป็นแพ็คคู่แม่งได้เปรียบนะครับส่วนบอสแนนเก่งทักษะดีนะครับยิงคมแต่ไม่รู้นะครับไม่ได้ถามว่าจะเอาผู้รักษาประตูมาเองนะครับหรือว่าจะใช้โกที่ทางทีมงานของปืนเขาจัดให้หรือเปล่านะคู่ต่อมาโง่เฮงนะครับแล้วก็พีทอีทแหลกเลยคนดังทั้งคู่นะครับแต่อันนี้เป็นคนดังในสายที่ผมเองก็ไม่เคยเห็นเขาเล่นบอลเหมือนกันนะ โงเฮงนะครับลูกของพี่เท่งเถิดเทิงแล้วก็พีทอีทแหลกนะครับผมเป็น content creator สายกินนะครับผมว่าสูสีสูสีในความรู้สึกคือทักษะไม่น่าจะหนีกันมากนะผมว่าประมาณนั้นนะแต่เชียร์ไปทางโงเฮงแล้วกันนะไม่มีอะไรมากคือเดาว่าโงเฮงน่าจะได้เปรียบ <laughs> คู่ต่อมาเบิร์ดวันว่างๆกับแบงค์เลเตอร์ไม่รู้ว่าคู่นี้จะไปเตะบอลหรือว่าจะไปเตะแข้งเตะขากันเองในสนามหรือเปล่านะ <laughs> คู่นี้เขาเป็นเพื่อนกันแล้วก็ทำคอนเทนต์แบบถีบกันเบิร์ดกะโหลกกันประจำนะผมเห็นบ่อยๆนะแบงค์เลเตอร์เนี่ยวันที่ผมไปถ่าย present งานนะครับผมเห็นแบงค์เลเตอร์มีการเตะบอลในสนามนิดหน่อยนะครับซึ่งดูแล้วแบงค์เลเตอร์เนี่ยจะเป็นคนที่ไม่น่าจะได้ซ้อมบอลสักเท่าไหร่นะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่น อย่างเราเนี่ยคนเราเวลาเตะบอล เราหันหน้าไปทางนี้ถ้าเราจะเตะบอลไปทางซ้ายหรือไปทางขวาใช่ไหมนี่คือเท้าเรานะครับเราก็แปไปทางซ้ายได้ถ้าจะส่งไปทางขวาใช้ข้างเท้าด้านนอกส่งไปทางขวาได้นะครับคือโดยที่หน้าเราเนี่ยหันไปตรงๆได้แต่แบงค์เลเตอร์ถ้าจะเตะไปทางขวาสิ่งที่แบงค์เลเตอร์ทำคือหันตรงหันหน้าตรงเลยนะจะเตะไปนี้หันหน้าตรง <laughs> แล้วก็ส่งบอลไปข้างหน้าให้บอลเคลื่อนที่ข้างหน้าด้วยการย่อตัวลงเล็กน้อยแล้วก็จิ้มฉีดยาไปข้างหน้า จิ้มฉีดยาไปข้างหน้า คือจะเตะบอลไปทางไหนหันหน้าไปทางนั้นแล้วต้องตัวตรงด้วยนะหน้าตรงเป๊ะทางไหนทางนั้นแล้วก็จิ้มฉีดบอลไปหน้านั่นบ่งบอกได้ว่า <laughs> เป็นคนที่ปกติไม่ได้เล่นบอลนะครับผมเพราะนั้น <laughs> น่าจะมาแบบเป็นตัวสร้างคอนเทนต์นะแบงค์เลเตอร์นะส่วนเบิร์ดวันว่างผมไม่แน่ใจว่าผมไม่เคยเห็นเขาเล่นบอลอะแต่ผมเดานะว่าพี่เบิร์ดวันว่างเขาน่าจะเตะบอลเป็นว่ะน่าจะมีการซ้อมบอลนะไม่เคยเห็นนะแต่เดาว่าอย่างนั้นนะคู่นี้ถ้าจะให้ลำเอียงหรือให้น้ำหนักก็ให้น้ำหนักไปที่ทางเบิร์ดวันว่างๆก่อนละกันนะคือผมเห็นสภาพแบงค์เลเตอร์ที่จะเตะไปทางไหนแล้วหันหน้าไปทางนั้นนี่คือแบบน่าจะมาสาย entertain มากกว่าแล้วล่ะ <laughs> น่าจะประมาณนั้นนะคู่ต่อมาเบนซ์อาปาเช่กับแป้งฝุ่นโอ้โหคู่นี้บอกเลยครับว่าบันเทิงนะแป้งฝุ่นผมรู้สึกว่าเขาเตะบอลบ่อยซ้อมบอลบ่อยส่วนเบนซ์อาปาเช่เป็นคนที่ชอบฟุตบอลใช่ไหมก็เดาว่าน่าจะมีการซ้อมบอลเรื่อยๆนะครับรูปร่างสรีระไม่ได้ต่างกันมากนะแต่ถ้าจะให้ เดาให้เชียร์ โหเชียร์ยากว่ะเพราะดูแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะไซส์พอๆกันแต่ผมว่าคู่นี้น่าจะเป็นคนที่เตะบอลแล้วก็ซ้อมบอลกันอยู่เรื่อยๆต้องวัดกันที่สภาพความฟิตว่ะคู่นี้นะใครฟิตกว่าใครวิ่งได้ยาวกว่าใครยืนระยะได้ดีกว่าก็น่าจะชนะนะครับเดาใครดีวะเนี่ยเดาไม่ถูกเลยว่ะเดาไม่ถูกว่ะใครวะเนี่ยเอาใครดีวะเนี่ยเอาแป้งฝุ่นนะ เอาแป้งฝุ่นแล้วกันนะอันนี้คือลำเอียงนิดนึงลำเอียงที่คือกูเดามั่วขึ้นมาว่ากูเดาว่าแป้งฝุ่นแต่พี่เบนซ์ไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดพี่ชนะเดี๋ยวผมมาเชียร์พี่ <laughs> ใครชนะกูเชียร์คนนั้น <laughs> หนึ่งวัชริกาเตะกับ My Mate Nate นะครับโอ้โหคู่นี้ก็ทีมเดียวกันในทีม online ออสตานะครับแล้วก็มาแข่งกันเองนะเนทลงแข่งรายการนี้ด้วยผมเองก็เพิ่งรู้นะเนี่ยคือเราเพิ่งเห็นรายชื่อเราก็เลยเพิ่งจะรู้เหมือนกันนะครับว่าเนทเนี่ยแข่งรายการนี้ด้วยนะเป็นคู่ที่น่าสนใจน่าสนุกเหมือนกันนะครับถ้าพูดถึงเรื่องความแข็งแรงความมุ่งมั่นทุ่มเทนี่เนทไม่เป็นรองใครนะถึงแม้ว่าพี่หนึ่งเนี่ยจะล่ำบึกนะครับพละกำลังเยอะนะครับกล้ามอย่างแน่นนะแต่ถ้าพูดถึงความแข็งแรงเนี่ยเนทกล้ามไม่ได้ใหญ่เท่าพี่หนึ่งแต่เนทแข็งแรงมากนะส่วนเรื่องของการแข่งขันผมก็จะขอลำเอียงให้น้ำหนักไปทางหนึ่งวัชริกาไว้ก่อนกันแล้วกันนะคือพี่หนึ่งเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องความเร็วนะครับพี่หนึ่งจะเร็วกว่าเนฟนะครับแล้วก็ทักษะการยิงแรงยิงดีมีความคมระดับหนึ่งเลยนะเอาเป็นว่าใครที่มีความเร็วโดดเด่นเนี่ยผมก็จะลำเอียงไปให้คนนั้นนะครับว่ามีน้ำหนักในการชนะมากกว่าด้วยกันทั้งนั้นอยู่แล้วนะ <laughs> คือต้องบอกว่าในเรื่องของการแข่งแบบ1ต่อ1คือพื้นที่มันเยอะแล้วคนที่เร็วกว่ากระชากได้แล้วไปตามเก็บบอลจังหวะ2ได้เนี่ยโอกาสยิงโอกาสจบอะมันมีแน่ๆอยู่แล้วครับการแข่งแบบ1ต่อ1เนี่ยความเร็วอะสำคัญมากเป็นตัวตัดสินได้เยอะเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าเล่นเป็นทีมเนี่ยคนที่มีความเร็วนะครับบางทีมันมีวิธีรับมือแล้วก็มันโดนป้องกันได้อย่างเช่นอะมีตัวเข้าไปแย่งก่อนแล้วก็มีตัวมาซ้อนอย่างเงี้ยครับทำให้คนที่มีความเร็วจริงๆเนี่ยมันจะไม่ได้กระชากหลุดบ่อยๆเพราะว่าหลบตัวที่1ได้เสร็จปุ๊บเจอตัวที่2ต่อจะหลบตัวที่2ปุ๊บตัวที่3แม่งมารอแล้วอะไรอย่างงี้นะครับแต่สำหรับบอล1ต่อ1ต่างกันครับ1ต่อ1หลบได้ปุ๊บโอกาสยิงมาปั๊บนะครับแล้วคนที่มีความเร็วกระชากแล้ววิ่งตามบอลไปเอาโอกาสยิงมีแน่ๆนะผม เพราะนั้นคนที่ มีความเร็วได้เปรียบโคตรนะครับเท่านั้นไม่พอพี่หนึ่งเนี่ยเขามีโกด้วยนะเขาเอาโกมาเองด้วยนะนะครับผมก็เลยมองว่าความพร้อมอะไรหลายๆอย่างพี่หนึ่งมีความได้เปรียบส่วนเนสยังไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ได้คุยกับเนสเลยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเนสมาแข่งเนี่ยเขามีโกมาหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอมองแบบเป็นกลางนะครับ My Mate Nate นะถึงแม้ว่าอยากจะเชียร์ My Mate Nate แต่ผมจะขอลำเอียงแล้วกันนะครับให้น้ำหนักไปทางพี่หนึ่งวัชริการนั่นเองนะว่า มีเปอร์เซ็นต์ในการชนะสูงกว่านะอีกคู่หนึ่งน่าสนใจครับแม็กกับพีฮอตผู้เล่นตัวรุกทั้งคู่ทักษะดีทั้งคู่นะพีฮอตเล่นเก่งนะพีฮอตอยู่ทีมฮิปฮอปนะครับแล้วก็โอ้ทักษะอะไรดีเลยนะครับณัฐพรศรีมาก็เล่นดีเล่นเก่งอยู่แล้วนะครับผมว่าทักษะถ้าวัดทักษะอย่างเดียว1-1คู่นี้ผมว่าทักษะใกล้เคียงกันนะไม่ได้หนีอะไรกันมากนะครับแต่ผมขอให้น้ำหนักเอียงไปที่แม็กโยนเหรียญแล้วกันนะครับคือเนื่องด้วย การเล่นบอลเดินสายการซ้อมบอลบ่อยๆและมีความสม่ำเสมอเนี่ยผมมองว่าจะทำให้มีความฟิตนะครับมีสภาพร่างกายที่ยืนระยะได้นานกว่าพีฮอตเดาว่าไงนะแต่พีฮอตเขาซ้อมบอลบ่อยไหมอันนี้ไม่รู้ไง <laughs> ไม่ใช่ว่าจะไปหมิ่นพีฮอตนะแต่จากที่ดูเนี่ยแม็กโยเหรียญน่าจะซ้อมบอลบ่อยและสม่ำเสมอกว่าทำให้สภาพร่างกายน่าจะฟิตแล้วก็มีความได้เปรียบกว่าในเรื่องของร่างกายนั่นเองนะก็ขอให้หนักไปที่ทางแม็กโยเหรียญนั่นเองส่วนคู่ของผมเองครับผมโหเรียกได้ว่าคู่แทบคู่รองสุดท้ายอ่ะเกิดจากคู่ท้ายอ่ะ <laughs> ปาล์มวาทะลูกหนังนะครับผมกับเราเองนะครับโปรด KOMNA Channel ถ้าว่ากันตามตรงนะครับผมยังหาข้อได้เปรียบผมไม่เจอเนี่ย <laughs> คือเราเนี่ยชอบเล่นบอลก็จริงอยู่ครับแต่ตอนนี้เราเพิ่งย้ายบ้านแล้วก็หลังๆมาไม่ได้ซ้อมบอลเลยนะครับก็เดือนนี้เดือนธันวาใช่ไหมถ้านับเดือนธันวาเนี่ยผมจะไม่ได้ซ้อมบอลมา2เดือนแล้วนะครับแล้วเราจะไปแข่งช่วงปลายมกราถ้านับมกราก็คิดว่าตัวเองก็คงจะไม่น่าจะมีเวลาไปซ้อมบอลอยู่ดีนะครับก็จะเท่ากับว่าเราไม่ได้ซ้อมบอล3เดือนกว่าๆนะครับผมเพราะนั้นความฟิตสภาพร่างกายกูนี่น่าจะกากมากนะผม <laughs> วิ่งแป๊บเดียวก็น่าจะเหนื่อยนะกูว่านะอายุก็เยอะแก่ก็แก่นะครับผมส่วนปาล์มวาทะลูกหนังดูแล้วซ้อมบอลเรื่อยๆซ้อมบอลสม่ำเสมอนะครับสภาพร่างกายยังไงก็ดูแล้วได้เปรียบผมแน่นอนนะเป็นผู้เล่นตัวรุกนะครับตัวปาล์มเป็นกองหน้าใช่ไหมร่างกายสูงใหญ่จากที่ดูสไตล์การเล่นทักษะดีครองบอลเหนียวตัวใหญ่นะครับแค่เขาบังบอลหันหลังให้กูไม่รู้จะแย่งบอลยังไงแล้วเนี่ยตัวยังหนานะผมตัวยังใหญ่นะ <laughs> ก็ เอาว่าสู้เต็มที่แล้วกันนะก็บอกปาล์มวาทะลูกหนังไว้แล้วกันนะไม่ต้องเอาจริงเยอะนะครับผมกับคนแก่นะครับเอาแค่เล่นพอประมาณแล้วกันนะผมไม่ต้องมายิงเราเยอะนะครับผมเดี๋ยวเราจะเสียหน้านะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะเสียหน้าไม่ต้องยิงเราเยอะก็ได้นะก็โอเคตามนั้นแล้วกันนะครับดูแล้วตัวเองเสียเปรียบหลายอย่างนะครับแต่ก็จะพยายามสู้เต็มที่แล้วกันนะลืมบอกไปนะครับในกติกาเนี่ยถ้าสมมุติว่าเสมอนะครับจะเสมอแบบมีสกอร์หรือไม่มีสกอร์ก็แล้วแต่นะครับผมจะไปวัดกันที่จุดโทษด้วยนะเพราะนั้นสิ่งที่ผมคาดหวังเลยคือจะพยายามยื้อให้ไปถึงจุดโทษแล้วก็ไปวัดกันที่จุดโทษแล้วกันนะโอ้โหนี่กูคิดยังกับแข่งบอลทัวร์นาเมนต์เนี่ย ในเกมกูจะโดนยิงกี่ลูกก็ไม่รู้เนี่ยอ่ะโอเคตามนั้นนิกกี้พิมพ์กับนายหัวเนเงินนะครับโอ้โหพี่นิกกี้พิมพ์นี่สมัยหนุ่มๆนี่คือหล่อมากนะครับแต่จากที่ดูนะหัวเนเงินได้เปรียบคือเนเงินเนี่ยน่าจะมีการซ้อมบอลอยู่เรื่อยๆนะเดาว่าอย่างนั้นนะแล้วก็จากที่ดูก็ทักษะอะไรก็ดีแล้วก็โอเคอยู่นะครับเพราะนั้นผมมองว่าพี่นิกกี้เนี่ย เจอเนเงินกระชากทีน่าจะเหนื่อยแล้ว <laughs> เพราะนั้นก็คู่นี้ง่ายๆนะผมให้น้ำหนักแล้วก็ลำเอียงไปทางเนเงินละกันนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็คือการวิเคราะห์ของเรานะครับสำหรับการแข่งขัน Idol Champion แบบ1ต่อ1แล้วก็ที่ผมไล่มาเนี่ยอันนี้คือเพิ่งจะเป็นแค่รอบแรกนะสัปดาห์แรกเขาแข่งวันที่4มกราสัปดาห์ที่2เขาแข่งวันที่11มกราสัปดาห์ที่3แข่งวันที่18มกราสัปดาห์ที่4เป็นสัปดาห์สุดท้ายของรอบแรกแข่งวันที่25มกราแล้วเนี่ยพอแต่ละคนชนะก็จะเข้ารอบไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยตามตารางที่ผมโชว์ไว้นะครับก็พอเข้ารอบต่อไปนะครับก็จะมีแข่งวันที่1กุมภาแข่งอีกทีนึงวันที่8กุมภาอ่ะพอเข้ามาอีกรอบนึงนะครับก็จะมีแข่งวันที่15กุมภาเข้าไปอีกรอบนึงครับก็แข่งวันที่22กุมภานะครับผมโดย22กุมภาเนี่ยก็จะเป็นวันที่มีการแข่งนัดชิงชนะเลิศด้วยนะครับแข่งกันเป็นเดือนนะครับผมเดือนมกรายิงยาวเป็นถึงกุมภาเลยทีเดียวเชียวนะตึงเอาเรื่องนะส่วนรอบลึกๆนะครับผมเองก็ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าเสียเปรียบแต่ก็หวังลึกๆกันนะอยากจะเข้ารอบลึกๆเหมือนกันซึ่งจะทำได้เปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะรอบแรกกูจะผ่านหรือเปล่าไม่รู้เลย <laughs> อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการแข่งขัน Idol Champion 1ต่อ1นั่นเองครับทิ้งท้ายไว้ก่อนจากกันไปครับถ้าใครอยากจะดูครับผมจะมีการถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์ที่ช่อง RPG ครับส่วนสนามการแข่งขันก็คือสนามซูบ้ารามอินทรา109ครับเข้าชมฟรีนะครับผมและคือสนามนี้แม่งอย่างไกลผมเคยขับรถไปนะครับใช้เวลาในการขับ2ชั่วโมงได้นะครับผมยังไกล <laughs> นี่คือทางด่วนด้วยนะ นี่คือเราไปทางด่วนแม่งยังไกล <laughs> เอาเรื่องนะโอเคตามนี้แล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปวันที่ผมไปแข่งด้วยแล้วกันนะครับผมก็ขอกำลังใจขอแรงเชียร์กันเยอะๆนะครับเพื่อนๆก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับคิดว่าในการแข่งขันแต่ละคู่ใครได้เปรียบใครใครจะชนะใครนะครับผมลองคอมเมนต์มาทายกันที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับแล้วเพื่อนๆคิดว่าใครจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศใครจะชิงกับใครใครจะเป็นแชมป์รายการนี้ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ